สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนเย็นครับ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปแล้วล่ะ เอานิดนึงครับผม นั่งรอผ้าครับ นั่งอยู่บ้านประดำนะ รอผ้าพอดีไปหานุเขียวครับ ไปเล่นกับนุเขียวมา พักใหญ่ๆครับ พาไปเซเว่นซื้อนม แล้วก็ป้อนข้าวแม่บ้านเราป้อนข้าว ยืนเล่น พอดีเขาง่วงนอนแล้ว ก็เลยพอนอนก็ออกมาครับ มารอ รอผ้า นั่งรอเนี่ย ทุ่มหนึ่งแล้วครับบรรยากาศข้างนอก ยังสว่างสว่างอยู่เลย ทุ่มหนึ่งแล้วเด้อ วันนี้ มากลับไปน่าจะเป็นเมนูของเก่าครับตั้งแต่เช้าในเที่ยงแล้ว คือก่อนออกมายำเล็บมือนางครับยำขาไก่ยำตีนไก่ ไปแล้วคนละจานรองท้องครับตอนแรกว่าจะไปทำกับข้าวข้าวก็ยังเหลือครับกับข้าวก็ยังเหลืออุ่นไว้แล้ว น่าให้ใครหิวก็น่ากลับไปน่าจะกิน แต่ตอนนี้นั่งเล่น ชิวๆครับนั่งรอผ้าผ้ากำลังมา บรรยากาศ บ้านไม้สงสัยว่า ประตูสองบานนี้ทำไว้ทำไมมาดามประตูสองบานนี้ทำไว้ทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
สงสัย
เอาไว้เปิดนะเมื่อก่อนมีนกชานน่ะ
เหรอ
เออนกชานข้างนอกอ่ะ
เออก็นึกว่าเป็นบันไดหนีไฟทางหนีไฟใช่ป่ะ กระโดดลงมาฝั่งนี้เลย
เออ เนี่ยถ้าเขาเปิดมันเป็นกระชานข้างนอกแบบนี้มันตากแดดมันถูก
อ๋อ
เลยตัด
เออ ว่า ยังใสแจ๋วเลย บรรยากาศทุ่งครับ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้ว ยังใสแจ๋วเลยเมฆฝนมาเมื่อกี้ก็ ช่วง เย็นๆครับช่วงประมาณห้าโมงหน่อยๆก็ลงมาสู้หนึ่งสู้แต่แป๊บเดียวครับพอ พอได้เปียก ก็หายไปแต่ฝั่งนี้ไม่มีแห่ที่บ้านมีเนาะมาถึงฝั่งนี้แต่แถวนี้แห้งแกกเลย ข้าว ข้าวแปลงนี้หวานทีหลังเขาไม่รู้ได้เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ข้าวหรือหญ้า หวานทีหลังเขาเลยหวานหมดเขาเกี่ยวกันหมดแล้ว อืม เล่นครับลมเย็นๆบรรยากาศกลางทุ่ง นิดหน่อย ไปแล้วหาพวกแล้ว เปิดขวดเปิดเบียร์ให้ขวดหนึ่งบอกไม่เอาพักอยู่ ช่วงนี้พักตับพักแอลโนแอล พอดีไปซ่อมไฟเข้าเมื่อกี้นี่ครับที่บ้านพวกกัน รอผ้าเพิ่งจะมาครับรอแม่บ้าน เสร็จวันนั้นเอาไปห้าหกฝักครับโอ้ยเปรี้ยวปิด กินไหลเลยฝักสวยเลย ดกด้วย อืม วันนี้ยังไม่มียุงครับไม่เห็นยุงมารอบก่อนนะยุงเยอะ ยุงยังไม่มีมีลม ครึ้มเข้าฝน สักพักใหญ่ๆก็น่าจะกลับแล้วครับกำลัง แยกผ้าแบ่งผ้ากันกำลัง เอ่ออะไรอะ ดูตัวอย่างกันอยู่ ไอ้เหมียว ครับก็กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะ ทุ่มครึ่ง จะกินข้าวกันหรือเปล่ายังไม่รู้
อันนั้นลูกนาเป้เหรอ อืม นาเป้หน้าเหมือนเลย
ครับผมก็สวัสดีกันตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งครับผมมาเจอกันตอนเช้าจะเจอกันตอนเช้าครับผม มาเด็ดกะเพราครับไปใส่ต้ม ต้ม ปลานิล ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ไม่ค่อยป่าเท่าไหร่ ก็หลังจากเมื่อคืนครับไม่ได้ปิดคลิปเนาะมานิดๆหน่อยๆครับเลยมาต่อ ตอนเช้ากันนิดนึง หลังจากพามาแล้วก็กินคงกินข้าวพักผ่อนกันครับ <laughs> เรา หกสิบแปดบาทมามาคุมมันไม่มีเอ่อไม่เหมือนแบบนั้น ต้องเอายางรัดเอาครับมันเป็นผ้าแค่คลุมเฉยๆก็พอได้กันแดดกันลมครับกันฝน บนบ้านก็กำลัง ทอดปลาทูครับ แม่เอาปลาทูมาให้หลายวันแล้วล่ะ กลัวมันเน่าก่อนครับส่วนมากทุกทีที่บ้านไม่ค่อยซื้อปลาทูกินกันหรอกเขาก็ให้มาก็ ถ้าไม่ลืมก็กินทันครับถ้าไม่ทันก็ลืม ลืมก็เกือบเน่าเลยแหละบางทีก็เน่า ก็ต้องทิ้งครับ ไม่มาสองสามวันแล้วเออเปิดตู้เย็นดูเออเห็นแล้วก็เอามาทอดหน่อยตอนแรกก็จะทอดปลานิลครับกับต้มหัวปลานิล ก็พอดีเจอปลาทูก็ทอดปลาทูให้ลูกแล้วกันต้มปลานิล ที่จะทำหลายอย่างครับวันนี้ทำต้มกับทอดก็พอ ลูกมันก็ไม่ค่อยกินเมื่อวานก็ผัดผักผัดกุ้งกับปลาหมึกไว้ให้ มันก็ไม่ค่อยกินกันก็ให้บูดทิ้งครับน้ำพริกก็บูดทิ้ง ไม่กินก็ไม่เก็บเข้าตู้ เหมือนนิดนึงครับผมก็จะประมาณนี้ครับบรรยากาศตอนเช้าก็จะเหมือนเดิมเนาะเมื่อวานฝนตกมาก็ไม่ต้องรดน้ำครับผมสบายไป อย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ เสียงจอกแกกจอกแกกเหมือนเดิมครับเริ่มเช้าวันใหม่ก็ประมาณนี้ครับหกโมงนิดๆตอนนี้ตื่นขึ้นมาตอนตีสี่ตีสี่กว่าๆหน่อยเข้าห้องนอนห้องน้ำแล้วก็ ต่อเลยนั่งดูคงดูคลิปไปดูวิดีโอไป นี่ยอดขี้เหล็กเราอัพอีกครั้งหนึ่งใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวฝนตกใส่อยู่ เราจะได้หม้อหนึ่งประมาณไม่พฤหัสก็เสาร์นี่ครับเดี๋ยวจัดการครับวันนี้อังคารแล้วกลัวไม่ทันนอน อาจจะเป็นพฤหัสเลยก็ได้ วันนี้หยุดงานครับผมจะพาไอด้าไปต่อทะเบียนครับ ตรวจสภาพต่อทะเบียนไอด้าหน่อย เดือนนี้ต่อทะเบียนเดือนหน้าก็ ประกันครับโดนไปอีกแล้วไป ขึ้นบนบ้านกัน โอเคครับผมเนาะ ขึ้นบ้านดูกับข้าวกันสำหรับคลิปนี้พีนี้ก็ได้ขอตัวลาแล้วครับอาจจะนิดๆหน่อยๆ พอได้หายคิดถึงกันเนาะ <laughs> หายคิดถึง ครับผมก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปพีต่อไปเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมทำงานให้สนุกครับวันนี้วันอังคาร สวัสดีครับ